สวัสดีค่ะ ชื่ออ้ำนะคะ ก็ตอนนี้ก็อายุย่างเข้า สามสิบแปด ปีนะคะ ก็จะมาแชร์ประสบการณ์ของการมีลูกยากนะคะ ตามหัวข้อเลยนะคะ ก็คลิปนี้นะคะ เรามารู้วิธีของการเตรียมตัวสำหรับการมีบุตรนะคะ ว่าเราจะทำอย่างไรที่เราจะมีลูกได้ง่ายนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ก็สวัสดีนะคะ ก็อ้ำเองนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MyLifeInEuropeHU นะคะ วันนี้อ้ำก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ส่วนตัวนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ วันนี้ลูกดูแลลูกนะคะ <laughs> นี่ ก็เป็นประสบการณ์ตามหัวข้อเลยนะคะ ก็คือคนมีลูกยาก ซึ่งอ้ำก็เป็นคนหนึ่งเลยนะคะ ที่เป็นคนมีลูกยากนะคะ จริงๆก็แต่งงานมาแล้ว ตอนนี้ก็ย่างเข้าปีที่น่าจะปีที่เจ็ดนะคะ ซึ่งห้าปีแรกนะคะ ห้าปีแรก อ้ำก็ไม่มีลูกเลยนะคะ ทุกคน ไม่มีเลยนะคะ อ่า ก็คือไม่ได้คุมกำเนิดนะคะ ไม่ได้มีการคุมกำเนิด หรือว่ากินยาอะไรคุมกำเนิดไม่มีเลย ก็คือไม่มีลูกเลยห้าปีนะคะ อ่า ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ จริงๆก็ ตั้งใจอยากจะมีตั้งแต่ปีแรกของการแต่งงานแล้วนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะคะ เราก็เลยไปปรึกษาแพทย์ค่ะทุกคน ไปหาแพทย์ก็คือไปทำกิฟต์เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ วี เอฟ นะคะ ก็คือไปทำกิฟต์ไปหาหมอนะคะ หาหมอ ทีนี้หมอเขาก็ตรวจนะคะ ทุกคนตรวจภายในอันนี้คืออ้ำบอกเลยนะคะ ว่าที่ผ่านมาอ้ำไม่เคยตรวจภายใน อันนี้คือข้อแรกที่ผู้หญิงทุกคนต้องตรวจภายใน อันดับแรกเลยนะคะ อย่าลืมไปตรวจภายในกันด้วยนะคะ ทุกคนก็คืออ้ำคิดว่าอ้ำแบบไม่มีสุขไม่มีเรื่องปัญหาเรื่องสุขภาพ หรือเป็นคนที่แบบออกกำลังกาย <laughs> นะคะ เป็นคนชอบออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่คิดว่าตัวเองจะมีปัญหาเรื่องพวกนี้อยู่นะคะ ทุกคน ก็พอหมอเขาตรวจภายในนะคะ เขาก็เจอค่ะทุกคน เจอซีสต์ <laughs> ลูกน่ารักมากเลยนะ
Amen.
อ่า เจอซีสต์ค่ะทุกคน เป็นซีสต์ทุกคนเข้าใจคำว่าซีสต์ไหมคะ ที่ผู้หญิงทุกคนมี ที่ผู้หญิงผู้หญิงทุกคนสามารถที่จะเป็นได้นะคะเนี่ยอ้ำเป็นคนหนึ่งนะคะ ซึ่งไม่เชื่อว่าตัวเองจะเป็นซีสต์เพราะว่านึกว่าตัวเองแบบสุขภาพดีไม่มีโรคนะคะ ทุกคนแต่พอเจอก็ตกใจเหมือนกันนะคะ ทุกคนแรกๆแล้วก็ ก็คือไปหาหมอที่ที่ ในตัวเมืองเนี่ยเขาเป็นเป็นหมอแบบ private เขาว่าหมอแบบว่า คลินิกนะคะทำแบบแบบแต่ว่าเขาก็แบบเป็นหมอที่ดีหมายความว่า มีชื่อเสียงทำให้ผู้หญิงทุกคนเนี่ยสามารถมีลูกได้นะคะแต่ว่าเราก็ไม่อยากจะทำแบบ
Many.
ผ่าตัดเราไม่ชอบผ่าตัดไม่ชอบหาหมอไม่ชอบเข็ม <laughs> แต่ทุกอย่างเราต้องแบบผ่านมันให้ได้นะคะทุกคนแบบว่า ต้องทำตามขั้นตอนก็คือต้องเช็คเลือดนะคะทุกคน ฉีดฉีดยาเช็ค เลือดอะไรทุกอย่างเนี่ยก็คือแบบที่นี่เขาแบบ มีระเบียบนะคะทุกอย่างเลย ก็คือคือจริงๆแล้วไม่ชอบเข็มไม่ชอบหมอนะคะก็ ปีแรก ปีแรกผ่านไปก็คือว่าปฏิเสธ คือหมอก็บอกว่าคุณมีซีสต์เนี่ยก็คือปฏิเสธที่จะผ่าตัด <laughs> ทุกคนก็คือขอเวลาทำใจ ขอเวลาทำใจปีนึง แบบว่าไม่ชอบผ่าตัดไม่ชอบหาหมอไม่ชอบโรงพยาบาล ขอโทษนะคะมีลูกอยู่ด้วยอ่ะเสียงดัง ก็กำลังอยู่ในช่วงเที่ยงนะกำลังจะนอนนะแต่ว่าเนี่ยแม่มาขอทำคลิปก่อน ก็ทีนี้ ก็ผ่านไปหมายความว่าปีหนึ่งนะคะคือบอกหมอว่าขอขอทำใจขอทำใจสักนิดนึง ทุกคนพอปีหนึ่งผ่านไปเราก็บอกโอ้มันก็ไม่มีเพราะว่า คือในขณะที่เรารอเนี่ยเราก็ทำทำตามวิธีธรรมชาติด้วยค่ะทุกคนก็คือหมอเนี่ยเขาจะให้อย่างหนึ่งมานะคะทุกคนเป็น เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะทุกคนเป็นโฟลิกค่ะทุกคนเห็นไหมคะ นี่โฟลิกเนี่ยทุกคนต้องกินอันนี้นะคะโฟลิกนะคะอันนี้คือหมอเขาให้มาทุก หมายความว่าเขาทำใบสั่งยามาให้กินนะคะกับตัวนี้ค่ะทุกคนวิตามินดี นะคะ วิตามินดีอันนี้คือหมอ ของที่นี่นะคะฮังการีเนี่ยเขาก็จะให้สองตัวแล้วก็มีแล้วก็มีวิตามินดีมีโฟลิกแล้วก็ มีวิตามินสำหรับ การเตรียมการตั้งครรภ์นะคะก่อนจะมีลูกด้วยนะคะอันหนึ่งนะคะแต่ว่าไม่ได้เอามาเพราะว่าไม่มีเพราะว่าพอดีแบบ กินหมดแล้วก็เลยทิ้งไปเลยนะคะหรือไม่ได้เลยไม่ได้เอามาโชว์นะคะ ก็คือสำคัญหมอก็ก็ให้กินโฟลิกค่ะทุกคนโฟลิกแต่ละประเทศก็จะไม่เหมือนกันนะคะอันนี้เป็นโฟลิกที่ใหม่นะคะ กล่องหนึ่งนี่ประมาณหนึ่งพันบาทเลยนะทุกคนเนี่ย ที่ลูกถืออยู่เนี่ยค่ะหนึ่งพัน เนี่ยก็กินกันซื้อมาสักสองสามกล่องเลยค่ะทุกคน ก็ทำทำวิธีธรรมชาติด้วยค่ะทุกคนก็คือเราไม่อยากจะทำผ่าตัดนะคะไม่ชอบผ่าตัดแต่มันก็ไม่มี พอผ่านไปหนึ่งปีเราก็เลย เราก็เลยตัดสินใจผ่าตัด ผ่าตัดเอาซีสต์ออกค่ะทุกคน กลัวมากเลยนะคะ ทุกคนแบบว่าไม่เคยผ่าตัดไม่เคยไปโรงพยาบาลที่ไหนเลยนะคะ นี่เป็นครั้งแรกจริงๆนะคะ แบบว่า ผ่าตัดนะคะไม่เอานะคะ ลูกไม่เล่นนะคะ ลูกแบบนี้ไม่เอานะคะ เดี๋ยวกล้องพังนะคะ ลูกขออภัยนะ ทุกคนอยู่ ลูกก็จะซนหน่อย ช่วงวัยสองขวบ โอเค ก็เล่าต่อนะคะ ก็คือผ่าซีสไปนะคะ ทุกคน เผื่อจะตัดสินใจได้นะคะ ทุกคนแบบ ต้องทำใจหลายวันอยู่เหมือนกันนะคะ พอผ่ามันก็ผ่านมาได้ มันก็เจ็บปวด มันก็เจ็บ มันก็ปกตินะคะ เพราะว่ามันก็มีก็มีการผ่าเข้าไปข้างในสามจุด สามจุดเลยนะคะ หมอเขาเจอซีสแบบ หลายที่เหมือนกันนะคะ ก็ หมอเขาคลีนออกไปหมดเลยนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่ามัน มันไม่ดีอะไรเงี้ย ก็เขาก็คลีนออกออกหมด ประมาณสี่ถึงห้าเซนติเมตรนะคะ หลายประมาณสองสามจุดเลยนะคะสาม พอผ่าไปได้ประมาณหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนนะคะ ทุกคนผ่านไป หนึ่งเดือนถึงมีเพศสัมพันธ์ได้หมอบอกอย่างนี้ หลังจากหนึ่งเดือนเราก็ทำ ก็ก็ทำตามธรรมชาตินะคะ เราไม่เราลองทำตามธรรมชาติ ซึ่งในตอนนั้นก็คือเราเริ่มที่จะทำกระบวนการทำกิฟต์แล้วนะคะ ก็คือเริ่มแล้วเริ่มไปตรวจ หาหมออะไรนี้แล้วนะคะ ทุกคนในที่สุดค่ะทุกคนมันมาตอนหลัง หลังผ่าตัดซีสได้หนึ่งเดือนค่ะ ทุกคนลูกคนนี้มา <laughs> ลูกคนนี้ค่ะ ทุกคน ลูกคนนี้มา มาเองตามธรรมชาติ ซึ่งในตอนนั้นเราเริ่มที่จะไปหาหมอทำทำกิฟต์แล้วนะคะ แต่ว่า เราก็แอบดีใจค่ะ เขามาเองเขามาเองค่ะ ทุกคนสรุปก็คือหยุดหยุดกระบวนการทำทำ V อ่า ไอ วี ไอ วี เอฟ เลยนะคะ ก็คือไม่ไม่ทำกิฟต์ต่อ เพราะว่าเขามาแล้วค่ะ ทุกคนมาเองเลยกำลังเริ่มเลยนะคะ มันก็เป็นโชคดีของเราไปนะคะ สรุปนะคะ สิ่งที่สำคัญที่เราจะต้องเตรียมนะคะสำหรับคนมีลูกยากอย่างอ้ำเนี่ยห้าปีเลยนะคะ ไม่มีคุมกำเนิดเนี่ย อันที่หนึ่งเลยนะคะ ตรวจสุขภาพค่ะทุกคนเช็คภายในผู้หญิงจำเป็นมากต้องเช็คว่าเออเรามีอะไรบ้างนะคะ โอเคไหมคะ อันที่หนึ่งนะคะก็คือเช็คภายในค่ะทุกคน เช็คภายในสำคัญมาก แล้วก็ อย่าลืมอันที่สองกินวิตามินค่ะ มีโฟลิกอย่างที่บอกไปกับวิตามินดีนะคะโฟลิกแล้วก็วิตามินดีนะคะอย่างที่บอกไป นี่คือหมอเขาเขาทางนี้เขาเขาบอกมานะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรไอวิตามินที่สำหรับการเตรียม ผู้หญิงสำหรับการตั้งครรภ์ก็มีนะคะ แล้วอันที่สาม ตรวจ ค่ะทุกคนตรวจของผู้ชายก็คือตรวจของสามีเราด้วยว่า เอ่อสุขภาพของเขาน้ำเชื้อมีเท่าไหร่สุขภาพดีหรือเปล่ามีปัญหาหรือเปล่านะคะสำคัญมากเรื่องสุขภาพ ต้องตรวจทั้งของ สามีแล้วก็ภรรยาด้วยนะคะทุกคนไม่ใช่แค่ เราฝ่ายเดียวนะคะไม่ไม่ใช่นะคะเล่นไม่ได้นะคะลูก ลูกเล่นเล่นกล่องยาแล้วนะคะ ชอบเล่น แล้วก็อย่าลืมนะคะทุกคนที่สำคัญอีก อย่างหนึ่งทานอาหารพักผ่อนแล้วก็ออกกำลังกาย อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ทุกคนรู้อยู่แล้วนะคะการเตรียมมีลูกต้องมีสุขภาพที่ดีนะคะ ออกกำลังกายนะคะ ตอนนั้นอ้ำก็เป็นคนที่กินเยอะนะคะทุกคน จะอ้วนหน่อยนะคะทีนี้หมอเขาบอกให้ลดน้ำหนักที่สำคัญก็คือ กินอาหารออกกำลังกายนะคะดูแลสุขภาพสำคัญมากด้วยนะคะก็คือ เออเขาเรียกอะไรนะนอนพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะคะอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะคะอย่าไปเครียดแล้วก็อย่าไปซีเรียสบางบางทีเราคิดมากเลยค่ะคือเข้าใจว่าคนที่แบบ ไม่มีลูกหมายความว่ามีลูกยากเครียดจริงๆนะคะทุกคนเพราะว่าหลายคนก็ถามว่าเมื่อไหร่จะมีลูกเข้าใจเลยนะคะ เมื่อไหร่ลูกจะมาแต่งงานนานแล้วอะไรเงี้ย ก็ก็ค่อนข้างจะเจอแบบนี้เยอะนะคะ ก็ อันนี้เป็นการแชร์แบบคร่าวๆนะคะทุกคนก็คือ อยากให้ทุกคนเช็ค อยากไปให้ทุกคนไปเช็คสุขภาพนะคะเช็คเขาเรียกว่าเช็คภายในนะคะก็คือตรวจตรวจ ตรวจละตรวจ ข้างในว่าของผู้หญิงเราเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างให้หมอตรวจอย่าไปอายนะคะเพราะว่าสำคัญมากค่ะดิฉันเนี่ยผ่านมาแล้วแบบ ไม่คิดว่าตัวเองจะมีซีสนะคะทุกคนพอไปตรวจแล้วก็ตกใจนะคะก็ทำใจไปนานเหมือนกันนะคะ ไม่เอานะลูกอุ้ยหนูไม่เอาไม่เล่นนะคะลูกแบบนี้มันไม่ใช่ของเล่นนะคะโอเค ดูลูกหน่อยเพราะว่า ลูกเอายาออกมาเลยนะคะทุกคนเก็บยาก่อนนะ ก็ ก็เดี๋ยวจะแชร์กันแค่นี้ก่อนค่ะคร่าวๆเพราะว่าขออภัยลูกอยู่ด้วยแล้วก็ต้องเอาเขานอนด้วยนะคะทุกคน ช่วงนี้สองสองปีแล้วนะคะค่อนข้างจะคุมยากอยู่ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะเป็นกำลังใจเดี๋ยวถ้ามีคำถามอะไรก็ถามเข้ามาได้นะคะทุกคนก็คือคนแรกเนี่ยนะคะเป็นคนที่มาเองนะคะตามธรรมชาติซึ่งเรากำลังเริ่มที่จะทำกิฟต์ ไม่เอานะคะลูกไม่เอาไม่สั่นนะคะและตอนนี้อ้ำก็ผ่านมาสองปีนะคะได้ลูกสองปีแล้วยังไม่มีลูกค่ะทุกคนไม่ได้คุมนะคะ นี่คือเรื่องจริงก็คือคนมีลูกยากจริงๆนะคะทุกคนก็เลยไปหาหมอทำกิฟต์อีกรอบหนึ่งค่ะอันนี้คือไปอีกครั้งที่สอง ถ้าเกิดโชคดีหน่อยอาจจะมาเองหรือว่าจะให้หมอทำอันนี้ก็เลือกเอาเพราะว่าตอนนี้อ้ำก็อายุมากแล้วนะคะทุกคน จะสี่สิบแล้วนะคะเนี่ยตอนนี้ปีนี้ก็สามสิบแปดแล้วนะคะอายุก็สำคัญเราต้องรีบ <laughs> รีบๆเลยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามถ้ามีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ มีข้อสงสัยหรือว่าอยากจะสอบถามอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบายดิลูก บ๊ายบาย บ๊ายบายครับบ๊ายบาย บ๊ายบายครับ อืม อืม อืม